อันนี้นะครับจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะระดมผู้ทรงคุณวุฒิผู้ที่มีประสบการณ์ ในทางการบริหารผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ทางการเมือง หรือผู้ที่เป็นนักวิชาการที่มีคุณภาพ หรือคน ที่รับรู้เรื่องอะไร ที่ ก้าวหน้านะฮะมาช่วยกัน ค้นหายุทธศาสตร์และอนาคต ของประเทศไทยใน โลกยุคที่ ผมเรียกว่ายุคบูรพาภิวัตน์นะครับ ซึ่ง แค่คำว่า บูรพาภิวัตน์อย่างเดียวนี่ก็ ก็จำเป็นแล้วก็น่าสนใจเพราะว่า โลกที่เราอยู่กันมาสองร้อยปีเนี่ยมันโดยประมาณนะฮะมันเป็นโลกยุคที่ตะวันตกเป็นใหญ่ แต่ว่าบูรพาภิวัตน์ซึ่งเป็นยุคปัจจุบันนะเป็นโลกที่ ตะวันตกไม่ค่อยจะเป็นใหญ่แล้ว ตะวันออกจะมีความสำคัญมากขึ้นนะจะมีความสำคัญทัดเทียมกับตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มองไปอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ยังไม่แน่ว่าตะวันตกจะเหนือกว่าตะวันออกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น โลกยุคใหม่ที่ มันก็จะให้โอกาสกับประเทศไทยเยอะเพราะว่า ประเทศไทยอยู่ใน ยุคประเทศไทยอยู่ใน ซีกตะวันออกของโลกอยู่ไม่ไกลจากอินเดียอยู่ไม่ไกลจากจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆก็ประเทศไทยมีโอกาสเยอะ ในโลกยุคใหม่เนี่ย ก็บูรพาภิวัตน์ก็จริงก็เป็นชื่อ หนังสือที่ผมเขียนขึ้นนะครับโดยรับทุนวิจัยจากสสสนี่นะครับ กำลังจะตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เนชั่นนะครับ แล้วก็จะจัด เปิดตัวหนังสือในเร็วๆนี้นะครับ นี่ก็ คุณถามว่ามัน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 สำคัญอย่างไรก็คือมัน มันเป็นโลกยุคใหม่อ่ะมันก็เหมือนที่คุณ คงจะสนใจถ้ามีคนมาถามว่าทำไมต้อง รู้เรื่องโลกาภิวัตน์ นะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นคำที่บอกให้รู้ว่ามัน โลกมันเปลี่ยนโลกมัน จะไม่เหมือนเดิมแล้ว น้ำหนักของโลกจะไม่ได้อยู่ตรงจุดเดิมแล้วความสำคัญของโลกจะไม่ใช่จุดเดิมแล้วเพราะฉะนั้นก็ มันก็เหมือนกับเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ มันก็ ที่เป็นข้อดีก็คือว่าสิ่งแวดล้อมใหม่อันนี้มันเป็นคุณกับประเทศ แต่มันจะไม่ใช่เป็นคุณหรือเป็นประโยชน์โดยอัตโนมัติมันต้องอยู่ที่มีความรู้ที่จะไปเข้าใจก่อนว่าเออเราจะใช้บูรพาภิวัตน์ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรนะ อย่างเอาง่ายๆกันแล้วกันในเรื่อง การที่เราอยู่ใกล้กับจีนใกล้กับอินเดียเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ มีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับทั้งมาจากอินเดียทั้งมาจากจีนเนี่ยฮะที่จะผ่านประเทศไทย มันโอกาสมันสูงมหาศาล จะทำให้เกิดงานเกิดการลงทุน เกิด โครงสร้างอะไรต่างๆตามมาอีกเยอะ นะครับ แต่ถ้า ในโลกยุคบุรพาภิวัตน์เนี่ยถ้าคุณเป็นประเทศตะวันตกเช่นคุณเป็นอเมริกาคุณเป็นยุโรปนะมันไม่ดี ไม่ดีมันเป็นโทษนะมันเป็นโทษมันเป็นอันตราย คุณจะเห็นข่าวเรื่อง กรีซกำลังจะล้มละลายนะครับเยอรมันไม่รู้จะเข้าช่วยหรือเปล่าฝรั่งเศสวิตกอังกฤษไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศตะวันตกประเทศยุโรปนะถึงได้ ไม่ได้เรียนรู้บทเรียนจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ของสหรัฐเมื่อสามปีที่แล้วเสียเลยอะไรเงี้ย ก็จะหม่นหมองจะเศร้าจะซึมจะตกงานจะว่างงาน นะครับมหาวิทยาลัยก็จะไม่มีคนเรียนนะครับธุรกิจก็จะไม่มีคนไปซื้อไปขายอะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ว่า บุรพาภิวัตน์นี่มันดีสำหรับสำหรับ ประเทศไทยเพราะว่า โอกาสทางเศรษฐกิจมันจะ มาตกอยู่แถว ซีกโลกด้านตะวันออก ก็ หลักๆก็สองอย่างอย่างหนึ่งก็ เป็น เวทีนะระดมสติปัญญาระดมประสบการณ์ระดมวิสัยทัศน์ จากผู้ทรงคุณวุฒิจากผู้มีประสบการณ์จากผู้นำนะครับจากประชาชน ผู้ประกอบชีพอาชีพในวิชาการต่างๆในวิชาชีพต่างๆอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือวิจัย นะครับวิจัย ในเรื่องที่ ที่จะทำให้เราเรามองหายุทธศาสตร์และอนาคตได้ดียิ่งขึ้นซึ่ง ซึ่งล้วนแต่ต้องการงานวิจัยแต่จะเป็นงานวิจัยขนาดเล็กๆที่ใช้เวลาทำเร็วนะครับไม่กี่เดือนจบไม่ใช่ใช้เวลาอีกหลายๆปี ซึ่งวิจัยแบบนั้นก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์มากนักในภาคปฏิบัติวิจัยมีได้เยอะแยะเช่น เราจะวิจัยว่าว่าทำยังไงจะทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยหันหน้าไปทางจีนและเวียดนามมากขึ้น หันหน้ามาที่กรุงเทพน้อยลงสักหน่อยหนึ่งหันหน้ามาที่อ่าวไทยน้อยลงสักหน่อยหนึ่งแต่หันหน้าไปที่จีนและเวียดนามมากขึ้น ทำไมต้องหันหน้าไปมองที่จีนและเวียดนามมากขึ้นเพราะว่า จีนกับเวียดนามเป็นแหล่งการเจริญเติบโตที่สูงมากในเวลานี้นะครับถ้าคิดแบบนี้เนี่ยภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นภาคที่อยู่ห่างไกล จากความเจริญเพราะว่าความเจริญนั้นเราไม่ได้มองมาที่กรุงเทพอย่างเดียวเรามองไปที่ภาคใต้ของจีนเรามองไปที่เวียดนามซึ่งความเจริญมัน มันนับวันมันจะเร็วมากมหาศาลนะครับ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการงานวิจัยประกอบว่าเออทำยังไงที่จะทำให้เศรษฐกิจภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยมันไปเอาประโยชน์จากจีนกับเวียดนามให้ได้มากกว่านี้ ซึ่งคำตอบมันอาจจะ อาจจะอยู่ได้หลายอย่างเช่นจะต้องเปลี่ยนการทำนาให้เป็นการทำสวนยางให้มากขึ้นแล้วแต่จะ แล้วแต่จะ ผลวิจัยออกมาจะเป็นยังไงก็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 จะมีผลในทางปฏิบัติได้เยอะ คือไม่ได้เอาตัวโจทย์ตรงนี้มาตั้งว่าคนไทยพร้อมหรือยังไม่พร้อมหรือยังอะไรแต่คิดอย่างเดียวว่าเรา เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำให้คนไทย พร้อมให้มากขึ้น ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ ทุกอย่างก็ จะทำด้วยพละกำลัง ทำด้วยความคึกคัก แต่ว่าคุณก็พูดถึงเรื่องอาเซียนสองพันสิบห้ามาแล้วผมก็อยากจะเติมว่าแม้แต่อาเซียน ตลาดเสรีอาเซียนสองพันสิบห้าก็ต้องคิดใหม่เพราะว่าเราคิดเรื่องอาเซียนเป็นตลาดเสรีตั้งแต่ในโลกในยุคที่ตะวันตกเป็นใหญ่ เราเอาตัวแบบมาจากยุโรปเราเอาตัวแบบมาจาก อี ยู แต่คุณเห็นดูใช่ไหม อี ยู เวลานี้กำลังพังพินาศ เพราะฉะนั้นคุณจะกระโดดไปเป็นอาเซียนเขตเสรีทางเศรษฐกิจปีสองพันสิบห้านี้คุณต้องคิดทบทวนเยอะเหมือนกัน แล้วก็มันอยู่ในโลกยุคที่บูรพาภิวัตน์ ยุคที่ตะวันออกกำลังสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาเรื่องอาเซียนเนี่ยมาปรับทิศยังไงให้มัน ไปสู่บูรพาภิวัตน์ได้ด้วย ผมว่าจะต้องให้ความสำคัญกับจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะให้มากเป็นพิเศษแล้วก็ บทบาทของประเทศไทยในอาเซียนเนี่ยจะต้อง พิเศษจะต้องไม่ใช่แค่ตามตามคนอื่นเข้าไปแค่นั้นนะ ส่วนเรื่องความ พร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยมันก็ต้องคิดทบทวนใหม่เช่นการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการของอาเซียนเนี่ยอาจจะไม่ถูกก็ได้ ควรจะใช้ภาษาของแต่ละประเทศนั่นแหละแล้วก็แปลเอาอะไรเงี้ยนะเพราะไม่งั้นคุณก็เสียเปรียบคนอื่นนะ คนไทยจะไปเข้าอาเซียนเขตเศรษฐกิจเสรีต้องพูดภาษาอังกฤษได้ไปประชุมอะไรที่ไหนก็แพ้มาเลแพ้สิงคโปร์ เพราะว่าคุณต้องใช้ภาษาอังกฤษกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณกำหนดใช่ไหมว่าทุกประเทศก็ใช้ภาษาของตัวเองนั่นแหละแล้วมีล่ามแปลนี่คุณก็จะไม่เสียเปรียบใคร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดทบทวนเยอะผม เมื่อไปจีนอยู่เป็นประจำนะจีนไปไหนก็พูดแต่ภาษาจีนนะครับเพราะว่าเป็นภาษาภาษาลิ้นภาษา ลิ้นพ่อลิ้นแม่เขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็พูดความคิดเขาออกมาได้เต็มที่ใช่ไหมครับแต่คนไทยเนี่ยเป็นโรค เป็นโรคบ้าบ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ภาษาอังกฤษก็แต่เป็นโรคบ้าแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ใช้ไม่ได้นะจะไปพูดอะไรกับใครที่ไหนก็พูดไม่ค่อยได้ ในมหาลัยของเราก็เหมือนกันถ้าฝรั่งมาญี่ปุ่นมาแขกจีนมาแขกมาถ้าเราใช้ภาษาไทยแล้วมีล่ามแปลให้จะสื่อสารได้ดีมากขึ้นกว่านี้เยอะแต่ถ้าไป พูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราสู้แขกสู้ สู้มาเลสู้อินโดไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ว่าต้องต้องทบทวนและที่ที่ผมพูดเรื่องภาษาอังกฤษเพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาตะวันตก เป็นภาษาตะวันตกและเราก็เกิดจากค่านิยมที่ว่าตะวันตกคือสากลเวลานี้ตะวันตกอาจจะไม่ใช่สากลแล้วตะวันออกก็สากลด้วยภาษาไทยก็เป็นภาษาตะวันออกแล้วเราก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ภาษา ภาษาประจำชาติของเราได้เต็มที่นะครับเพื่อจะสื่อความหมายเพื่อจะสังสรรค์เพื่อที่จะสันถวไมตรี เป็นต้น ก็ต้อง สนใจศึกษาหาความรู้ชื่นชมในความรู้ชอบความรู้ อ่านหนังสือฟังการ สนทนาฟังการบรรยายด้วยนะครับอย่าเอาแต่ดูหนัง แล้วก็ ต้อง ย้ำเรื่องสติปัญญาย้ำเรื่องความ สามารถ ซึ่งเป็น ของเดิมของไทยด้วยอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วผมก็คิดว่า ทำไปอย่าไปคิดเรื่องความพร้อมจนเกินไปทำอะไรให้มันดีที่สุด อย่างจริงๆที่ผมเสนอเรื่องบูรพาภิวัตน์เนี่ยก็เป็นการทำอะไรที่มันเร็ว นะครับสำหรับคนไทยบางคนอาจจะคิดว่ามันเร็วกว่าการเวลาแต่จริงๆประเทศต้องทำอะไรแบบนี้เยอะๆอย่าไปรออะไรให้มันพร้อมแล้วทำเพราะอย่างนั้นคือช้า อย่างรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยท่านเปลี่ยนสยามให้เป็นประเทศทันสมัยเป็นตามอารยประเทศ นะก็เพราะที่ท่านทำได้สำเร็จเพราะท่านทำเร็ว ถ้าทำช้าให้คนไทยพร้อมเสียก่อนแล้ว ผู้นำถึงมาทำมันก็ช้ามันฝรั่งเข้ามาเต็มเรือปืนเข้ามาเต็มแล้วนะเพราะฉะนั้น อย่าไปอย่าไป อย่าไปตั้งคำถามประเภทพร้อมหรือเปล่าให้มากนะตั้งคำถามว่า เราต้องทำอะไรให้เร็ว ให้ทันการให้เร็วกว่าเวลา ให้นำหน้า คนอื่นด้วยนะครับ ถ้าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ยังจับกระแสบุรพาภิวัตน์ไม่ได้เรายิ่งควรจะต้องทำ แต่จริงๆแล้วเขาจับได้เยอะนะครับจับได้ เยอะอาจจะเผลอๆจะเยอะกว่าเราเราอาจจะช้าไปสักหน่อยแต่ก็ ก็ดีกว่าไม่ทำ ก็เพราะประเทศไทยกำลังเป็นเมือง นะครับคนไทยยังคุ้นกับคำที่ว่าเมืองไทยคือชนบทเนี่ย สูงนะครับแต่จริงๆแล้วประเทศไทยกำลังเป็นเมือง ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่อยู่ในชนบทหรืออยู่ในเมืองนะครับ มันอาจจะอยู่ในเมืองแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรายังไม่ค่อยคุ้นเรื่องเมืองเรื่องมหานครกันเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้อง เร่งรีบปรับตัวปรับความคิดปรับ อะไรต่างๆของเราให้รับกับความเป็นจริงนะครับ ดังนั้นการตั้งศูนย์ศึกษามหานครและเมืองเนี่ยก็จะช่วย ช่วยเสนอความคิดช่วยเผยแพร่ความคิดเผยแพร่หลักวิชาที่ว่าประเทศไทยควรจะสร้างมหานครอย่างไรสร้างเมืองอย่างไร อย่างเนี้ย ที่เราอยู่เนี่ยคือปทุมธานีใช่ไหมปทุมธานีไม่ใช่ชนบทนะ เป็นมหานครหลายจุด เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียกมันว่ามหานคร เป็นเมืองนะหลายจุดเป็นเมืองนะ แล้วก็เศรษฐกิจที่สำคัญของปทุมธานีเนี่ยผมก็เข้าใจว่าไม่ใช่ภาคเกษตรแล้วก็มั้ง เป็นภาคนอกการเกษตรแล้วมั้ง แล้วคุณจะสร้างเมืองนี้กันยังไง หรือว่าอบตที่มันมีกัน เป็นพันๆแห่งเนี่ยนะฮะ มันมันยังเป็นชนบทหรือเปล่า อบตนี่ผมว่าเป็นเมืองแล้วนะเป็นเมืองขนาดเล็ก คนเป็นหมื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะ ผู้ปกครองท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นถ้าอยากจะพัฒนาอบตเนี่ยต้องรู้เรื่องเมืองนะต้องเข้าใจว่าเมืองคืออะไรต้องเข้าใจเรื่องความงามของเมืองนะต้องเข้าใจเรื่อง เอ่อ แรงบันดาลใจอะไรที่ควรจะสร้างขึ้นมาในเมืองนะ ต้องอย่าไปคิดแต่เรื่องประเทศต้องคิดเรื่องเมืองด้วยต้องคิดเรื่องมหานครด้วยอย่าไปคิดแต่เรื่องชาติต้องคิดเรื่องเมืองด้วยเรื่องมหานครด้วย อย่าไปคิดแต่เรื่องเศรษฐกิจของชาติต้องคิดเรื่องเศรษฐกิจของเมืองเศรษฐกิจของนครด้วยซึ่ง คนไทยเนี่ย เป็น คนที่ถูกปลูกฝังเรื่องชาติอย่างเดียวเนี่ยมันนานเหลือเกินนะชาติประเทศคิดได้สองอย่างเท่านั้น แต่เรื่องเมือง เรื่องมหานคร อยู่กันมานานแต่ไม่ค่อยรับรู้อะไรกัน อยู่กันแบบ ก็อยู่ๆไปเป็นที่อาศัยแต่จริงๆแล้วเมืองและมหานครเป็นมากกว่านั้น ก็มากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่พอ เมืองเนี่ยมันไม่ได้แค่ตึกไม่ใช่แค่ ถนนไม่ใช่แค่ไฟฟ้าไม่ใช่แค่ มีร้านขายของเลยแต่เมืองเนี่ย หรือมหานครที่สำคัญมันคือความ สามารถหรือความพยายามหรือโอกาสที่จะปกครองตนเองได้ด้วย ที่จะช่วยคิดช่วยทำ ช่วยติว่าเมืองหรือนครเนี่ยควรจะ ไปทางไหนด้วยอย่างเงี้ยมันก็ ถ้าเราส่งเสริมในศูนย์ศึกษาเนี่ยส่งเสริมเรื่องพวกนี้ก็จะทำให้ประชาชน มีความเป็นเจ้าของ บ้านเมืองได้มากขึ้น ก็ความคิดไง ความคิดถ้าเรา อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้าเราคิดต่อเมืองหรือมหานครแค่เป็นเพียงวัตถุเนี่ยเราก็เราก็เป็นอุปสรรคละใช่ไหมครับหรือเราคิดว่าเมืองและนครเป็นของผู้ว่ากทมเป็นของนายกเทศมนตรีไม่ใช่ของเราด้วยนี่ก็เป็นอุปสรรคละ หรือถ้าเราคิดว่า เอ่อเมืองเนี่ย อะไรอะไม่สำคัญสำคัญที่ประเทศชาติ บ้านเมืองที่เป็นประเทศชาติเท่านั้นอันนี้ก็เป็นอุปสรรคละ ฉะนั้นไอ้ไอ้พวกนี้ต่างหากที่ที่เป็นอุปสรรคที่สำคัญ เราก็ต้อง ถึงต้องต้องตั้งศูนย์ศึกษา มหานครและเมืองขึ้นมาก็เพื่อจะเผยแพร่ความคิดที่ แม่นยำยิ่งขึ้นถูกต้องยิ่งขึ้นทันยุคทันการมากขึ้น